โอเคนี่ครับพอเวลาติดแล้วจะเป็นเพิ่มมา100ตรงๆเลยนะครับแล้วฟรีก็ลบไปนะครับ50สวัสดีครับพบกับช่อง YuJii gg นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโล่ที่บอก Attack 100 นั่นเองนะครับนั่นคือโล่ Wolf Armguard นั่นเองนะฮะ ก็ วิธีการทำนะครับก็มาที่ห้องลับของเรานั่นเองนะฮะ เนี่ยมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับก็จะมี ที่ให้หลอมรวมอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับก็จะมี Wolf Armguard เห็นไหม นี่จะมีโล่2อันนะครับแล้วก็เป็นชุด2อันนะครับแต่วันนี้จะมารีวิวตัว Wolf Armguard นะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะนะครับ ATK ดูความสามารถนะครับเป็น ATK บวก100แล้วก็ลบฟรีไป50นะครับเป็นเวลา5วิเมื่อทำการโจมตีกายภาพนะครับป้องกัน70แล้วก็มีรู1รูนะครับพาเราไปทดสอบกันเลยครับว่าเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องไข่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มด้วยการบัฟตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ3 4 6 7 8 9โอเคแล้วก็ แยกเงา แล้วก็เดี๋ยวผมจะตีนะครับว่ามันจะติดง่ายหรือติดยากขนาดไหนนะครับ อันนี้ใส่เป็นโล่นี้นะ wolf armguard บวก ATK 100แต่ลบฟรีไป50นะครับ เดี๋ยวผมลืมกินยาไว จะได้ติดไวๆนะ ดูที่ไอ้นี่นะครับ Attack นะครับ โอเคนี่ครับพอเวลาติดแล้วจะเป็นเพิ่มมา100ตรงๆเลยนะครับแล้วฟรีก็ลบไปนะครับ50เป็นเวลา5วินาทีนะฮะ ติดอีกแล้วนะครับ ก็จะติดได้พอสมควรเลยนะครับใน Attack Speed 190 นะครับ อันนี้ผมใส่อุปกรณ์ตามนี้นะครับก็เป็นมีดคิมสันนะครับบวก10 Holy นะครับแล้วก็เป็นนี้ บวกคีนะครับเป็นEnchanted Soldier Skeleton นี้ก็ติดแล้วนะครับ อันนี้ติดเป็นความสามารถของหมวกนะครับ Noble Hat นะครับมันก็เลยเป็น193นะ แล้วก็ใส่บาโกสองข้างนะครับคอร์สก็เป็นคอร์สฟ้านะครับคอร์สฟ้า damage ตอนติดประมาณนี้ครับ2,600 2,500 2,600นะฮะ ประมาณนี้ พอยิ่งตีเร็วมันจะยิ่งติดง่ายนะครับเห็นไหมติดแยะจะเป็นแสงเอฟเฟกต์สีเหลืองๆนะครับ เวลาติดไอความสามารถของโล่ Wolf Armguard นะครับ ประมาณนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวลองไปเปรียบเทียบกับมีดดูนะครับมีดที่ผมมีอีกมีดหนึ่งก็จะเป็น Crimson นะฮะ Crimson เป็นใส่ The Paper สองข้างนะครับซึ่งจะบวก โจมตีแรงขึ้น 20% เมื่อโจมตี critical นะครับแล้วก็ลด S1 SP นะ นี่นะ Paper นะครับเป็น Paper 2ใบนะ ผมจะลองใส่ในข้างซ้ายนะครับ โอเค skill ผมประมาณนี้นะครับผมยังไม่ได้อัพข้างซ้ายกับข้างขวาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า damage เป็นเท่าไหร่ พอสู้ได้ไหม Damage เห็นนะครับ damage สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,600 2,000 ประมาณ 2,500 2,600 นะครับ พอๆกับ โล่ Wolf Armguard เมื่อกี้เลยนะครับ นี่ attack speed แล้วก็สารแล้วเพราะว่า มันจะติดผลของหมวก Noble Hat นะครับ หมวกนี้ถ้าเกิดตีช้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะฮะอันนี้เดี๋ยววันนี้แต่วันนี้เดี๋ยวจะบอกถึงว่าทำไมมารีวิวนะครับก็ คือไอ้โล่ตัวนี้มันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าผมก็อยากรู้ไงว่า ninja มันมีของอะไรให้มันน่าใส่บ้างอะไรเงี้ยใส่สำหรับคนเริ่มต้นนะคะ เพราะว่า ไม่น่าจะเห็นนะครับ damage พอๆกับ ใส่ The Paper สองข้างเลยนะฮะ The Paper ที่โดน nerf อยู่นะ The Paper ที่ยังโดน nerf ไม่ได้อะไรนะยังไม่ได้ buff มือซ้ายมือขวาเลยนะครับเหมาะสำหรับ ใครก็เหมาะสำหรับคนที่ช่วงแรกๆนะครับเลเวล100ถึง110เนี่ย ช่วงนั้นเราก็จะไปตีลิงไฟใช่ไหมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่มีดอะไรข้างซ้ายหรือว่าเราไม่มีของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าใส่ไปมันก็ damage ก็เบาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ หรือว่าพอใส่ไปปุ๊บถ้าเกิดใครไม่มีบาโกะอะไรเงี้ยเวลาใส่มีดสองข้างเนี่ยมันจะทำให้ลด attack speed ลงไปเยอะเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีหมวก หรือไม่มีบาโกะสองข้างเนี่ยมันตีช้านะครับมันจะตีช้านะ สำหรับช่วงแรกๆครับเหมาะสำหรับคนช่วงแรกที่ไม่ค่อยมีงบนะฮะยังไม่มีงบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ ใช้โล่ตัวเนี้ยใช้โล่ Wolf Armguard ไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตีลิงไฟให้ดูแล้วกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาลองทดลอง ที่ลิงไฟให้ดูนะครับ แวบ มันติดบ่อยหรือเปล่า โอเคติดแล้วนะครับถือสักพักใหญ่เลยนะกว่าจะติดนะตีไปหลายตัวอยู่นะฮะ แล้วติดก็เนี่ยติดแล้วติดแล้ว ติดก็ติดประมาณ5วิก็ตีครับ ประมาณนี้ ใช้ก็โล่นี้ก็ ใช้แบบในช่วงต้นๆนะครับช่วงต้นเกมนะช่วงแบบเพิ่งเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะฮะใครแบบ งบน้อยไม่มีทุนอะไรเงี้ยหรือไม่รู้จะซื้อมีดอะไรใส่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับคือ ถือไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับก็ มารีวิวให้ดูนะครับว่าเราก็มี โล่นะครับมีโล่เฉพาะอาชีพของ ninja ด้วยนะครับ ก็ความน่าใช้มากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้รอแพทรอ ของอาวุธ ninja เข้าก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะใกล้ๆเร็วๆนี้นะครับ อยากให้แบบอาวุธทองได้เข้ามาสักทีนะฮะจะได้ ninja จะได้แบบมีอะไรใช้ใหม่ๆบ้างนะครับ ติดแล้วนะครับ ก็จะติดเป็นพักๆนะครับติดเป็นบางครั้งฮะ มอนมันตายก่อนไม่ทันอยู่ให้ติด มอนแรกๆก็เลือดน้อยอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับสำหรับนี่ก็มีเท่านี้นะครับ บัฟหมดแล้ว เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ GG ครับ